มาเริ่มกันต่อเลยของคุณจักรวาลของคุณดอมสตูดิโอสกิปปี้จบตุมคิดเชส มาเริ่มเลย คนแรกเป็นดอมสตูดิโอไป พระเจ้าเทพครับ Normal Cameraman ตายง่ายจัด Normal Cameraman ที่เป็น เหมือน engineer ไปเท่ Normal Speakerman ตายง่ายจัด Normal Speakerman ตายง่ายจัด Normal TV Man เท่ Normal TV Man ตัวเท่ วิพี่ อะไรนะ อาราพอกแมนเท่เท่เท่ เฮ้ยวันนี้เอาเจ้าไป เท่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  เจ้าไป กุ๊กกู้อ่ะกุ๊กกู้ กุ๊กกู้กุ๊กกู้ให้เท่ ลุงแมน คอปอกคอสีเหลือง วิชีฟ เจ้าเทพครับ วิชีฟเวอร์ชันซอมบี้เท่เลย สว่านดิวแมนล่าง ชีฟดิวแมนไปเป็น เจ้าเทพ อุ้ยดิวแมนคนนี้เอาไปเป็นเจ้าเลยครับ ดูแมนคนนี้เอาไปเท่ครับ ดูแมนแขนขาดเอาไปเท่ครับ ดูแมนแซ่ครับไปเจ้า เพนซิลแมนเอาไปเท่ครับเพนซิลแมนตัวเท่ครับลาสคาร์แมน ตายง่ายจัด ลาสปิงแมนตายง่ายจัด ลาสแมนตายง่ายจัด เอ้ยลาสแมนไปเท่วิ พี่ลาสคอกแมนเอาไปเจ้าเลย นี่ตัวนี้ไปเลย พี่ดูแมนคนนี้พี่ดูแมนลาดดูแมน ลาดดูแมนไม่นะใครกำลังต่อสู้อยู่ลาดไปสู้แมน เอาไปที่ ไซทิสคอมแมนไซซิส สปีกแมนไซทิสทีวีแมนไซทิสคอมแมนไซทิสจูแมนพี่ ตายง่ายจัด วีดูแมนผู้สร้าง นี่เลยครับมันก็เหมือนกับชีฟนั่นแหละแต่เป็น ชีฟที่คอยสร้าง เยอะไหม อุ้ยเยอะอยู่นะเยอะเยอะเยอะ พี่สูตรเขียวไปเท่ครับ วิพี่เขาว่าแมนสูตรเขียวเขียวหรือเปล่าใช่ใช่ใช่ อุ้ย ซักกะเบอร์โฟเตอร์ซักกะเบอร์ อุ้ยพี่กล้องโฟโต้แมนอันนี้อะไรไม่รู้ เท่กัน พี่แบล็กสปีกเกอร์ เท่ครับ Assassin Assassin มาตอนไหน Assassin ต้องอยู่ตอนพระเจ้าสิ อุ้ย 4,000ตายง่ายจัง ขยะเลย ขยะ โอ้ยนาฬิกา นี่ พระเจ้าเทพครับ สเปเดอร์คล็อกนี้เอาเป็นพระเจ้าเทพ การที่คอมแมนเอาเป็นพระเจ้าครับ <coughs> บูบี้บัฟดิวแมนเรียกเขาว่าบัฟดิวแมน นี่พี่ดิวแมนเวอร์ชันนี้ พี่ เพนซิลแมนเวอร์ชันกล้ามโตมีค้อน คามูเมนเอาเป็น เท่ครับคารามูเมนอัปเกรดเท่ครับสปีกเกอร์มูเมนเอาเป็นเท่ครับ สปีกเกอร์มูเมนอัปเกรดเท่ครับทีวูแมนทีวีวูแมนคล็อกวูแมนคล็อกวูแมน ดิววูแมน เท่ครับ วิพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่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  พี่ลองเป็น พี่ลอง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 อุ้ยพี่แทนนิวทีวีแมน พระเจ้าเทพพระเจ้าเทพแทนทีวีแมนแทนทีวีแมนอุ้ยแทนคอแมนแทนคอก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  แมนรอบนี้เอาเป็น นี้ครับ นี้เหมือนกัน จิตวิญญาณให้นูแมนไปนี่เลย <coughs> ไททันดูแมนรอบ ยังไม่อัปเกรด ไปเจ้าครับ ไททันดูแมนอัปเกรด ไปเลยครับ อุ้ย เป็นซิลแมนว่ะ เอ้ยจะทอยเล็ต ตายง่ายครับตายง่ายครับ ตายง่ายเปอร์ฟิก นี้ครับ นี่ครับ ทอยเล็ตเล็ต ล็อกเก็ต ปัสซอ เอ้ยตัวนี้เอาเป็น ครับ เคที่มันตาบอด ครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับเอาไว้ต่อ EP หน้า บ๊ายบาย